สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องเบเกอรี่โฮมเมดนะคะ วันนี้เราจะมาสอนตกแต่งเค้กมะพร้าวอ่อนครีมสดกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เราบีบวิปครีมตรงกลางของตัวเค้กได้เลยค่ะ บีบวนไปเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราใส่ซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ ลงไปในตัวเค้กได้เลยค่ะ เสร็จแล้วประกบเค้กเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะบีบวิปครีมนะคะ วนๆรอบตัวเค้กนะคะ ไม่ต้องสวยนะคะ เพราะเราจะใช้ไม้ปาด ปาดให้เรียบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปาดไปเลยค่ะ เมื่อปาดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาบีบด้านล่างกันนะคะ เพื่อตกแต่งความสวยงามและเพื่อเก็บรายละเอียดของด้านล่างนะคะ บีบไปเลยค่ะ บีบให้รอบๆตัวเค้กเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งด้านหน้าเค้กกันเลยนะคะ บีบวนแล้วก็ดึง บีบวนแล้วก็ดึงนะคะ ให้รอบๆตัวหน้าเค้กเลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ซอสตรงที่หน้าเค้กด้วยนะคะ เป็นซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลสีฟ้านะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเขียนชื่อตามที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็ปักป้ายด้วยนะคะ Happy Birthday รักนะพ่อคอน เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ